กำลังลด สวัสดีครับขอต้อนรับสู่บุรีรัมย์นำเที่ยวครับ วันนี้มาอยู่บนเขากระโดงครับวันนี้ลมแรงมากเลยนะครับ นี่ลมแรงมากเลยครับนี่ครับวิวบนยอดเขาครับ นี่ครับ นี่ครับ วันนี้ก็ วันปลุกเสก ปลุกเสก ที่บน เขาครับเขากระโดงพัฒนบพิตร ครับพระด้วยครับ ก็ขึ้นมาชมวิวครับเนี่ย วันนี้วันวันพ่อครับวันเสาร์ เสาร์ที่ห้าธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบสามครับนี่ครับ ครับ วิวสวยๆแล้วครับลมแรงๆนะครับวันนี้ครับ นี่นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ ใครว่างใครหยุดแวะเวียนมาเรียกเที่ยวมาเยี่ยมชมได้ครับ เอาถ่าย พูดด้วย
นี่นะครับเราก็มาต่อกันอีกแล้วนะครับ
ถือดีๆถ่ายด้วย
นี่ ก็จะไปดูเขาปลุกเสกพระกันนะครับ ผมก็จะเดินเร็วหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะหยุดพูดสักแป๊บเดียวนะครับเพราะว่าให้ท่านผู้ชมพูดว่าให้พูดอะไรน้ำหนารำคาญอ่ะ นี่ครับ เสกพระนะครับนี่ นับเลยนะครับ เอาไปเล่นหัวได้ แต่ผมไม่แนะนำผมแนะนำครับ นี่ครับปลุกเสกพระครับ วิวนี้ สวยที่สุดในโลกเลยนะครับ อยู่ทางนู้นครับสนาม สนามช้างอารีนาครับ ดูนะครับ น้าผมนะครับน้าผมน้าไก่นะครับ นั่งรออยู่นั้นเลย เพิ่งมาจาก กรุงเทพนะครับ มากรุงเทพมาประมาณ สองชั่วโมงที่แล้วครับผมเพิ่งมากรุงเทพสองชั่วโมงที่แล้ว ก็เลยแวะมาแถวนี้ครับ
ไปถ่ายเหรียญไปถ่ายอะไรพี่ก็เปิดไว้เดินไปถ่ายทั่วเลย
นี่นะครับ อันนี้คือพระอันนี้นะครับ นี่เขากำลังเปิดเพลงอยู่นะครับก็ ไม่อยากจะพูดเลยนะครับ นี่ครับ ใครว่างใครอะไรก็มาแวะเวียนแถวนี้ได้นะครับ ครับ ลูกเสก แวะเวียนได้นะครับแถวนี้ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ วัดตะโกเรียหัวดาครับ นี่นะครับ ลมเย็นสบายนะครับ เย็นมากเลยนะครับแถวนี้ ฤดูนี้ก็จะเข้าเข้าฤดูหนาวครับ แล้วอีกสักถ้าผมถ่ายคลิปนี้เสร็จ ก็อีกสองสามวันผมก็อีกสัก วันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดก็ช่วยติดตามผมด้วยนะครับผมก็จะไปถ่ายงานว่าวกันนะครับ อืมผมก็จะถ่ายคลิปวิธีสอนทำว่าวเลยนะครับช่วยติดตามผมด้วยนะครับขอร้อง เอ่อไม่ต้องถ้าไม่ติดตามก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้กดไลค์กดแชร์ได้ครับ นี่ เดี๋ยวอีกสักหกถึงถ้าผมหกถึงเจ็ดชั่วโมงถ้าผมกลับบ้านเสร็จแล้วก็มาดูคลิปอีกรอบหนึ่งได้นะครับ แล้วก็จะไปเล่นซ่อนหากันนะครับ คลิปเล่นซ่อนหาเนี่ย นี่นะครับ นี่นะครับเขาก็กำลังไหว้พระนี้อยู่นะครับ พระพุทธเจ้านะครับ นี่นะครับ อธิษฐานอะไรแล้วก็ พูดเลยนะครับ ใครอยากมาทำอะไรก็ได้นะครับ มาถ่ายชมวิวเลยนะครับ นี่นะครับเป็น ความคิดที่ดีนะครับ ให้นะผมต่อเลยนะครับ
ครับ ขอบคุณที่ทุกท่านติดตามรับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ